เอาว่าด่านใหม่แมนกรุ๊ปไป อ้าว <laughs> ด่านใหม่มันดีจังออกมาเจอคนเลย แม่งไปฟาดพลาดเลย โอเค
ใส่มันจักบาทจะบ่
เฮ้ยไปโผล่ไหนเนี่ย ไอ้ไม่ทันไม่ชินแมป นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มันไปจังใสนอ มันไปจังใสนอ
เม้มปากตีแล้ว
อ๋ออยู่นี่
เจ็บไปถึงหัวใจ
<laughs> มันเจ็บไปถึงหัวใจ เขาโดนอีกทีน่าจะหวันแล้วครับ มันมุดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เชี่ยไกลไปปะเนี่ยไอ้ท่อนี้ไกลไป GM โอเค
โอ้ตี
มีการ body block ด้วยผมชอบว่ะเกมมันแม่งมี body block กันด้วยชอบอ่ะ ชอบความทีมเวิร์กนี้มากครับชอบความทีมเวิร์กนี้มากๆ พูดอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงแต่ท่อนี้สั้นไป <laughs> ชื่อเฟรมครับชื่อเฟรม เป็นจังใสเนาะด่านนี้นะ โอเคเขาตีไม่ได้โดน slow ด้วยต้องวิ่งอย่างเดียว นี่ไล่ก่อนหนึ่งฮิต
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้อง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 นะไม่ร้องไม่ร้อง เอ๊ะนี่ไง
โอ้ยไอ้เมื่อกี้แค่สั่นซะอยู่อ่ะ
<laughs>
แพม
เปี้ยง นี่ไง
นี่
นี่ไง จวย เหลือช้องเหลือช้องโอ้โหแม่งสวดต่อไม่รอแล้วนะ มีคนกำลังชุบครับมีคนกำลังชุบขอตีตัวนี้ก่อนขอตีทิ้งไว้ก่อนยังไงก็ว่างแล้วขอตีทิ้งไว้ก่อน
โดนคีย์บอร์ดไปซะ
มีคนชุบละชุบละเขาชุบละ รู้สึกว่าตอนนั้นที่เราไล่เขาจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ไง
อย่าหนีนะ
ใช่คนนี้ไหมคือผมไม่ชัวร์ว่ะ โอเคโอเค
ไปที
โอเค
คีย์บอร์ดไปชาวบ้านจะว่ายังไง
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่คนนี้อ่ะไม่ใช่คนนี้
อย่างนี้ต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงล่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่นะเออไม่ใช่ว่ะผมฆ่ามั่วละ อันนี้ผมฆ่าฟรีอ่ะตัวนี้ผมฆ่าฟรีเลยทุกคน เราห้ามฆ่าเราต้องฆ่า2 3 4ตัวไหนก็ได้แต่ห้ามฆ่าซ้ำ หมดทุกคนเหลือไว้คนหนึ่งเพราะว่าเราต้องยื้อ2 นาที <laughs> เออไม่ตบไม่ตีไม่มีอย่างเดียว สวย
นี่มันยังไงสิ
ตัวนี้แหละตัวนี้ โอเคเขาออกขวาไปละเขาออกขวาไปละ อยู่นี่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  เรียบร้อย
มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ
แล้วก็ อาจจะต้องไปไล่เบอร์หนึ่งครับต้องไปไล่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้องไล่เบอร์หนึ่งพี่แว่นต้องไล่พี่แว่น นี่แหละนี่แหละนี่แหละต้องไล่คนนี้แหละถูกต้องเลย โอ้แม่งขาวนานกว่าไอ้นี่อีก อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
คีย์บอร์ดมหาปลัย
โอเค เขาไปสวนละทุกคนเขาไปสวนละเราต้องตามคนสวนเราต้องตามคนสวน หาคนสวนไม่เจอเราหลงแมปอ่ะเราหลงแมปจริง นี่ไงนี่ไง
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
โอเค ตอนนี้ใครก็ได้คนหนึ่งครับแล้วค่อยไปไล่พี่แว่นต่อ
โยนอีกครั้งเลย
โอเค ยาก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 หนียากหนียากบอกเลยหนียาก โดนสโลว์แบบนี้ไม่รอดไม่รอดละไม่รอดละจบละจบละจบละ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปไล่พี่แว่นครับต้องไล่พี่แว่น ด่านนี้แม่งซับซ้อนจัดเลย โอเคต่อไปต้องเป็นพี่แว่นเท่านั้นครับถ้าจะเก็บ4ต้องเป็นพี่แว่นเท่านั้น
นั่นมัน ไส้มันจักบาทใช่ปะ
มุมโดดตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะโดดไม่คุ้มเลย
โอ้โห
ผมแม่งหลงว่ะหลงจริง โอเค สวย
ไม่เจ็บหรอกมั้ง
ถ้าเราเก็บพี่เว้นได้ก็น่าจะจบครับน่าจะจบ เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอไปละกันนะ
เหลือตัวเดียวละอันนี้ไม่ยากเรามีเวลา2 นาทีแล้วเขายังบาดเจ็บอยู่ครับโอกาสเก็บ4สูงมากเว้นแต่เขาจะจุกได้ต่อเนื่องมากๆมหาศาลเลย ซึ่งเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยาก นี่ไงบังเอิญดีจัง ฮึบโดน disarm ด้วยใช้อาวุธไม่ได้เดี๋ยว
หรอกมั้ง
ก็ กีซ้ำทีนึงกีซ้ำทีนึง แล้วก็วิ่งตามมาวิ่งตามมา ฮึบ โอเคเรียบร้อยเก็บ4
ไม่ต้องเล่น
เก็บ4ทุกรอบเลยว่ะ ตัวละครมันดีจริงอ่ะตัวละครมัน ไล่ง่ายมากครับไล่ง่ายมาก ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ